ปิดภารกิจ 19 วันของปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยไม่พบกำลังพล 5 นายที่สูญหายขณะเดียวกันก็มีการประเมินค่ะว่าสถานะของเรือหลวงสุโขทัยในปัจจุบันไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและถ้าหากมีการกู้เรือหลวงสุโขทัยขึ้นมาอาจต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมากจึงได้ข้อสรุปว่าให้เรือหลวงสุโขทัยจอดสงบนิ่งอยู่ใต้ท้องทะเลอ่าวไทยตลอดไปค่ะ พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมด้วยเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยไปตรวจเยี่ยมการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยบนเรือโอเชียนเวเลอร์โดยมีพลเรือเอกชาติชายทองสะอาดผู้บัญชาการกองเรือยุทธการให้การต้อนรับ โดยภายหลังการตรวจเยี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือมอบหมายให้ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยเป็นผู้แถลงข่าวปิดปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยบนเรือหลวงอ่างทองโดยกล่าวว่าภารกิจการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสหรัฐ โดยกองเรือสหรัฐภาคพื้นแปซิฟิกได้ส่งกำลังประกอบด้วยเรือกู้ซ่อมโอเชียนเวลเลอร์และทีมนักประดาน้ำของกองทัพเรือสหรัฐมาร่วมปฏิบัติภารกิจภายใต้การฝึกร่วมผสมคอบราโก 2024 รวมระยะเวลาในการปฏิบัติการ 19 วันมีภารกิจหลักๆ 4 ภารกิจคือการค้นหาผู้สูญหาย 5 รายที่อาจติดอยู่ภายในเรือการตรวจสอบวัตถุพยานที่ตัวเรือเพื่อประกอบการสอบสวนข้อเท็จจริงถึงสาเหตุการอับปางของเรือหลวงสุโขทัยการปลดวัตถุอันตรายและการทำให้ยุทโธปกรณ์สำคัญหมดขีดความสามารถ ตลอดจนการนำสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจของเรือหลวงสุโขทัยขึ้นมา สำหรับเรือหลวงสุโขทัยจมอยู่ที่ทะเลอ่าวไทยที่ระดับความลึก 50 เมตรในทางทิศตะวันออกของท่าเรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระยะ 22 ไมล์ทะเลหรือ 39.6 กิโลเมตร ซึ่งผลจากการปฏิบัติในเรื่องของการค้นหาผู้สูญหายไม่พบร่องรอยของกำลังพลทั้ง 5 นายแต่อย่างใด ส่วนอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นฮาพูนและตอร์ปิโด MK309 เจ้าหน้าที่ทำให้ระบบควบคุมรวมทั้งท่อยิงหมดขีดความสามารถและเครื่องมือสื่อสาร 21 รายการในห้องวิทยุหมดขีดความสามารถด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถนำวัตถุของเรือขึ้นมาได้ทั้งหมด 11 รายการ อย่างไรก็ตามกองทัพเรือจะดำเนินการจัดสร้างอนุสรณ์สถานเรือหลวงสุโขทัยโดยใช้อุปกรณ์และชิ้นส่วนของเรือที่ถอดถอนและนำขึ้นมาได้เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของกำลังพลที่เสียชีวิตและสูญหาย
ครับ